สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนีโน่คาวาอี้นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม Among Us กันนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก่อนที่ไปรับชมคลิปนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้เลยว่าช่องเรามีแอดมินถึง2คนด้วยก็อย่างที่แอดมินอีกคนนึงบอกไปในคลิปของเขานะคะ เดี๋ยว ก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะคะทุกคน อย่าลืมนะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ไม่ต้องกลัวจะเอามาปรับปรุงแก้ไขอย่างแน่นอนค่ะ ไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ ก็ตอนนี้มีคนที่ทำงานกดเป็นที่เรียบร้อยก็เจอฆาตกรแล้วนะคะตอน
ก็ตอนนี้มีคนกดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาลุ้นกันนะคะว่าใครจะถูกโหวตกันไปค่ะ ไปคุยกันค่ะเราเล่นนะคะ ไปดูกันค่ะ Let's go ไปค่ะ
อ่ะมากันต่อนะคะเริ่ม เย้เราก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ต่อนะคะก็เลยต้องเข้ามา เข้ามา โอเคนะคะ ก็เดินทางมาถึงดีก็สีเขียวก็ทำการออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากการฟังเพลงมาตั้งนานนะคะ ฝ่ายก็ได้ชนะนะคะ เราเองก็อาจจะเล่นไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่นะคะ ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ ก็ทุกคนสามารถขอมาได้เลยนะคะ ถ้าอยากให้เราเล่นเกมอะไรนะคะ ก็ดูคลิปไปด้วยแล้วก็ฟังเราพูดไปด้วยนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แต่ขออย่าให้สยองขวัญเกินไปเนาะ แต่เราก็จะพยายามทำแล้วก็ฝึกให้ดีกว่านี้นะคะ แล้วก็จะพยายามตัดคลิปให้ดีกว่านี้นะคะ ตอนนี้ก็เข้าใหม่แล้วนะคะ เนื่องจากมันดีดออกนะคะ ทุกคน ก็มาแต่งตัวกันก่อนเลยนะคะ ทุกคนคิดว่า เหมาะไหมเอ่ยการแต่งตัวของเราในรอบนี้นะคะ อ้าวเขาแต่ก่อนที่จริงจะใส่เป็นหัวยูนิคอร์นนะคะ มา เอาอย่าไปอย่าไป ก็ <laughs> นี่ก็ดูหน้าจอสีดำๆไปก่อนนะคะ ที่เราก็จะลุ้นแหละ แต่มันแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็นี่มาแล้ว ไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ เป็นคนอีกแล้วนะคะ อยากเป็นฆาตกรมากเลย มาเราไม่ต้องฟังเพลงกันแล้วดีกว่า เราพูดเลยดีกว่า ไปทำ quest กันนะคะ อันนี้คือไม่รู้นะคะว่าใครเป็น เดินมาไปเรื่อยๆ คือชอบท่าเดินมากนะคะ เดินตุ๊ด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  <laughs> โอเคนะคะ ทิ้งขยะก่อน quest ที่หนึ่งของเรา ไปยาวไปเลยนะคะ ก่อนนี้ก็จะไปหา quest นะคะทุกคน quest ที่ไม่ชอบที่สุดก็คือ quest รูดบัตรนะคะทุกคน ไม่รู้ว่ายากสำหรับทุกคนไหมแต่สำหรับเราไม่ชอบนะคะ มา เส้นก่อนน้ำเงินน้ำเงินเหลืองเหลืองแล้วก็ม่วงกับม่วงนะคะ ก็ทำ quest อันต่อไปอ้าวมาเห็นศพ สีครีมพอดีนะคะก็แสดงว่าสีชมพูฆ่านะคะจากการคาดเดาของเราเพราะว่า เราเห็นสีชมพูเดินสวนออกไปนะคะแล้วก็เห็น สีครีมนอนอยู่แล้วก็สีชมพูอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วพอเราวิ่งมาแล้วก็มาเห็นเขาก็กด report เลยค่ะ แล้วทำไมเขาไม่กดตั้งแต่ตอนแรกแต่พอเขาเห็นเราสวนมาเขาก็กด report เลยนะคะ มาค่ะ อันนี้คืออะไรทุกคนไม่เข้าใจนะคะ ก็คือเราโหวตกันไปเลยนะคะทุกคน เผื่อถ้าคนดูไม่ชอบนะคะก็ จะเปิดเพลงให้นะคะ เปิดเพลงเลยดีกว่า ทุกคนคิดว่าเป็นใครกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ แล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะก็คุยกันเล็กน้อยนะคะแล้วก็ฟังเพลงกันต่อไปนะคะ ถ้าคลิปต่อไปอยากให้เราพูดอย่างนี้กับคนดู พูดเสียงเพี้ยนๆเยอะๆอย่างนี้กับคนดูตลกอย่างนี้หรือว่าฟังเพลงก็บอกกันได้นะคะ คือตอนนี้คืองงอยู่นะคะว่าอันนี้มันต้องทำยังไง คอมเมนต์บอกกันได้นะคะถ้าอยากให้แก้ไขปรับปรุงอะไรก็บอกได้เหมือนกันนะคะ พร้อมที่จะปรับปรุงทุกอย่างค่ะ ก็ดูคลิปกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ทุกคนคิดว่าใครคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ถ้าใครที่แบบทายถูกเดี๋ยวจะไปกดใจให้ แล้วก็จะไปติดตามช่องนะคะ มาค่ะ ที่ทายถูกนี่คือทายถูกว่าใครเป็น impostor นะคะตามที่ทุกคนดูนะคะแต่ว่าช่องอาจจะไม่ได้เป็นช่องดังอะไรแต่เราก็ เป็นส่วนหนึ่งใน ผู้ติดตามของช่องของทุกคนที่มาดูคลิปนี้แล้วก็ คอมเมนต์นะคะ อ่ะไปฟังเพลงกันต่อไปนะคะทุกคน ไป
ก็ตอนนี้ จะจบคลิปแล้วก็พูดคุยกันท้ายคลิปตอนนี้คนนี้ก็เป็นผู้ชนะนะคะ คนดีเป็นผู้ชนะนะคะย้ำก็คือ เนาะ มาเลือกสีกันค่ะก็เหลืออีกหนึ่งตาแล้วก็มาเลือกสีกันสีชมพูอยากอันเนี้ยเขายูนิคอร์นสวยใช่ไหม แต่ไม่สามารถใส่เสื้อได้เนื่องจากว่าขี้สีตางนะคะอ่านล้อเล่นนะคะ
นี่นะคะก็ตอนนี้เป็นการเร่งรีบกันนิดนึงนะคะทุกคน มาเอา quest มันอยู่ตรงนั้นแต่ทำไมเราดู
มาค่ะ
ที่ quest นี้ตอนนี้
ก็ดูจอดำๆไปก่อนแป๊บหนึ่งนะคะรอนิดนึงนะคะอย่าเพิ่งกดโอเห็นไหมคะแป๊บนึงก็มาแล้วนะคะก็ได้เป็นคนธรรมดาอีกแล้วนะจ๊ะแต่รอบนี้มีแค่7คน
งงๆนะคะ เป็นคลิปมาใหม่ใช่ไหม ก็มาค่ะทำกันต่อ จังหวะนี้คืองง
เศร้า
เอาใหม่เอาใหม่
จะเป็นฆาตกรบ้างอ่ะใช่ไหม impostor ทุกคนก็อยากเป็นใช่ไหมอ่ะ
มา เชื่อมโยงนะคะ เอาง่วงนอนละ
มาค่ะมาหา quest กันตอนแรกนึกว่าตรงนี้มีแต่ที่จริง
เชื่อมโยงกันไปนะ
ไม่มีนะคะ ก็มาหาในห้องนี้กัน
ทุกคนเชิญกันมาได้นะคะ
เจอแล้ว
ไป
มาค่ะ
อ้าวกดโหวตทันทีนะคะคนที่กดโหวตก่อนที่แบบไม่เจอศพนี่คือมัก
กดปุ๊บ ตอนแรกก็คืองงกับ quest นี้มากนะคะว่า
จะน่าสงสัยเสมอนะคะ
อ๋อมันคือ quest มาใหม่ก็รู้เพิ่งรู้ขึ้นมานะคะ
ก็ระหว่างนี้ก็เล่นกับน้องแมวนะคะ
แล้วก็ว่าเราไม่ได้เป็น impostor นี่นะทำไมถึงมีให้ขึ้นได้
เล่นกับน้องแมวไปด้วย คุยกับคนดูไปด้วย
ก็ลืมไปนะคะมันคือ
สำหรับคลิปนี้นะคะ
quest มาใหม่ก็คือ
ก็
เขาให้อันนั้นขยะนะคะ
จบลงไปแล้วนะคะ
เก็บขยะ
ก็
ทำความสะอาด
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
สร้างใช่การทำความสะอาด กล่องอะไรก็ไม่รู้นะคะ
รีบกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ
บ้านของแมงมุมเหรอเห็นมียายแมงมุมเต็มเลย
ก็เป็นให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเราสองคนนะคะถ้าอยากให้ปรับปรุงแก้ไขอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะพร้อมที่จะรับฟังและก็ถ้าอยากให้ทำคลิปไหนก็
สงสัยสีส้มมาทุกคน รถสีส้มจะไปทำ quest ด้วย ไม่รู้เหมือนกันนะคะเราก็เดาๆไปเนาะ
คอมเมนต์มาได้เช่นกันนะคะพร้อมที่จะรับฟังทุกอย่าง
อย่าเพิ่งตัดสินคนใช่ไหมคะทุกคน
พร้อมที่จะทำเพื่อ
มาค่ะ
คนดูทุกคนนะคะก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
แล้วก็ต่อไปยาวๆตอนนี้ก็ใกล้จะ จบคลิปแล้วนะกบคลิปแล้ว
แชร์คลิปให้คนอื่นดูได้นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ทุกคนพูดผิดนะคะไปพูดว่ากบค่ะใกล้จะจบคลิปแล้วนะคะ ก็ ไม่มีอะไรเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใครที่คอมเมนต์มานะคะแล้วก็ตอบถูกตอบผิดอะไรอย่างเงี้ยที่เราถามไปนะคะ ที่เราถามทุกคนอะ เราถามของตานี้นะคะไม่ใช่ตาที่แล้วนะคะก็ถ้าใครดูจนจบก็น่าจะรู้นะคะว่าใครเป็น impostor นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะขอบคุณค่ะและจะพยายามปรับปรุงแก้ไขคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็อาจจะพูดไม่เก่งเท่าไหร่นะคะแต่ก็จะพยายามแก้ไขไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ